สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องมามากินข้าวพี่น้อง วันนี้ให้น่ากินหลายอย่างมื้อนี้ไปแมคโครมานี่มาต้มนี่ ต้มเปื่อยๆต้มอยู่เบิดมือพี่น้อง นี่ครับ ว่าที่ได้กินเด้ของดีเด้ต้ม ปากเปื่อยปากงัวเขาเอิ้นนี่พี่น้อง เจียวเจียวนี่โอ้ย เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ อืม อีกับ อืมแซ่บครับพี่น้องอืมแซ่บครับ อืม แซ่บพี่น้องอืม ให้พักเหรอ พักพักพี่น้อง แซ่บ อืมเอา ผมขอพี่น้องมามามาหน้าหมูแรง คำคำเฮา หลังวันนี้วันหยุดพี่น้องเราจะค่ำปะ เอา